สวัสดีค่ะพี่น้องสิพามาเบิ่งบักพริกเด้อค่ะเด้อเบิ่งนี่ <coughs> ถ่ายจังซี่มันเห็นบ่พี่น้อง ขาวจอนเพลินอยู่พุ่นน่ะเห็นบ่ หน่วยงามบ่พี่น้อง เห็นบ่ค่ะเห็นบ่ค่ะ ถ่ายแบบนี้จึงเห็นหน่วยเบิดเนาะ ถ้าถ่ายของบ่เห็น นี่นะคะ พุ่นน่ะ หน่วยสากลากอยู่ค่ะเห็นบ่ค่ะเห็นบ่ค่ะ หน่วยแดงแล้วเก็บไปรุ่นหนึงแล้ว แต่ว่าปีนี้มันบ่ ต้นบ่สูง ก็เลยน้อย เก็บบ่เทื่อเก็บบ่ได้หลายพี่น้อง ปีที่แล้วเก็บได้เทื่อละยี่สิบกิโลเด้อพี่น้อง ปีนี้เก็บได้เทื่อละห้ากิโล ลดโลกคันซะได้ เครื่องต่อเครื่องเลยดับเบิลเลย เห็นบ่ค่ะเบิ่งแต่หน่วยมันก็พอแล้วพุ่น <coughs> อืม อืมค่ะ เฮาก็หดอัน <coughs> เฮาก็หดแล้วพี่น้อง เบิ่งต้นนี้ เก็บไปเทื่อนึงแล้วก็แดงกันอีกแล้ว ต้องเบิ่งสิล่ะจ้ะ พริกขี้หนูอันแหล่ <coughs> แต่ว่าตอนมันยังหนุ่มๆมันแหล่แต่ว่ามันใกล้สิสุกแล้วมันขาว พริกสามฤดู สีม่วงสีขาวแล้วก็มาสีแดงพี่น้อง เนี่ยจ้ะ เห็นบ่คะ ร่มเย็นเย็นสบายเฮาก็หดสวนแล้ว <coughs> เบิ่งแถวนี่ สวยงามอร่ามตา สีขาวสวยสวย บวบเหลี่ยมมีอยู่สองหน่วยแต่หน่วยยาวๆเดี๋ยวไปถ่ายเบิ่ง บักอือ บักอือใหญ่สามหน่วยบ่นอกนั้นก็ <coughs> ขึ้นมาดกดกแต่บ่ค่อยจับอืมเห็นบ่ พูดหน่วยหนึ่งหอดตอดอยู่พุ่นนะคะ แต่ว่าหน่วยแก่กว่านั้นไม่อยู่อันมันขึ้นมาสองหน่วย ไอ้ใบมันบังนี่น้อยๆพี่น้อง อืมน้อยๆจังซี่มีทุกเขี้ยเลย เขี้ยละสี่หาหน่วยก็มีแต่ว่าหังบ่จับ บ่จับเดี๋ยวเดือนหน้าพิจารณา <coughs> อุ้ย เหยียบเลยบ่เตะช่วย บักทั่วพี่น้อง ทั่วภูมิปีนี้ได้สมดังอยากอยู่ ได้กินอยู่ค่ะได้ตำกินหลายเทื่ออยู่แต่ว่าบักทั่ว ก้อนนั้นมันเป็นบักทั่วแหละ เห็นบ่ วันนี้เบิ่งบักบวบวันนี้พี่น้อง บักบวบยาวยาว บวบเหลี่ยม บนสามคืบพุ่นบ่นี่เบิ่งหน่วย พุ่นหน่วยหนึ่ง เป็นหน่วยดกอยู่ห่างบ่จับเบิดบักบวบแหม เป็นอะไรก็ไม่รู้เห็นบ่หน่วยหน่อยมัน จ้ะนี่ นี่ มันบ่จับมันห่วงพี่น้องเห็นบ่ <coughs> คันมันห่วงทุกอันลูกกันแบบโอ้โห เหลือกินเลย แต่ว่าอันบักบวบ บวบงูได้เก็บไปขายแล้ว อยู่ตารางนี่เห็นบ่บักบวบเหลี่ยม เพิ่นสิจับให้บ่บุ ที่รู้ๆมีแล้วสองหน่วยพี่น้อง ห้องทองแล้ว <laughs> เห็นบ่คะ ช่วยๆเดี๋ยวไปถ่ายเบิ่งกันบัก <coughs> บักอือหน่วยใหญ่ ที่มันเป็นก้อนหมูใช่ละ เดี๋ยวเปิดหาก่อน พูนอยู่ข้างในคนนี้ คุณอื้อคุณอื้อ โอ้ยเดี๋ยวไปเห็นใบบัง ใบค่ะใบใบเห็นบ่ เอาใบก็บังอีกแล้วเออนี่เห็นบ่ นั่นเห็นแต่หน่วยเขียวลืมลืออยู่ เอา ไปกดอะไรมันอีกแล้วนี่ เอา